อะไรอะ ดูอะไรกันนะโอ้โหผมยาวซะด้วยเรียกเขามาคุยกันดิคือพอดีซื้อ
กระปุกไหม ของขึ้นตา
เยอะแล้วเราก็รีบเราก็ซื้อแบบรวดเร็วรวดเร็วด้วยเพิ่งจะมีเวลามานั่งพิจารณานะครับไอ้อันเนี้ยมันไม่ใช่ทองนะครับพอมานั่งส่องดีๆปุ๊บเนี่ยแยกออกมาได้เท่านี้นะครับจากถุงเนี่ย มองหากำไรไม่เจอเลยถ้าเพื่อนๆมีนะวิธีตรวจสอบนะเอาแม่เหล็กดูดดูก่อนเลยดูดแล้วติดนี่ไม่ใช่ทองแน่นอนละแต่พวกเนี้ยดูดไม่ติดแต่เนี้ยดูดปุ๊บมาทางก้อนแบบดูดทีตกใจเลยดูดติดปุ๊บช็อกเลยก็มีอันนี้อีกถุงหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยมันเป็นผงตะไบทองเห็นไหมเรามันจะมารวมก้อนให้ดูนะครับว่ามันจะได้เป็นก้อนไหมแล้วก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์เบื้องต้นเนี่ยผมลองยิงเปอร์เซ็นต์ดูแล้วอันเนี้ยมันได้60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะเป็นมาจากการทำทองครับเดี๋ยวผมจะลองหลอมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าก้อนเนี้ยมันจะได้กี่กรัมนะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปิดผิวเช็คเปอร์เซ็นต์ดูนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หายเยอะแยะนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับเปอร์เซ็นต์ก็ได้ 68% นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเศษๆอะไรเงี้ยจะเอามาให้ผมจัดการรวมเป็นก้อนแล้วให้ผมซื้อก็ได้นะครับหรือว่าจะขายทั้งรูปพรรณชิ้นงานเลยก็ได้นะครับหน้าร้านอยู่ด่านสำโรง14นะครับ search Google Map ว่าต้าเราเรือกรันสำโรงนะครับเดินทางง่ายจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับดูแล้วก็ดันราคาให้ทุกรายการนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ